ICONIC รามอินทรา ทำอะไรกันบ้าง ไปดูกัน ขอโทษค่ะ
ฉันจะหยิกเธอให้นะฉันทำหลายรอบนะ ท่องท่องท่องวันนี้ไปเจอกับใครทำอะไรที่ไหนตะไคร้บันไดยังไง
แล้วไม่แนะนำฉันเหรอ
ORA Good Cat เช็คระยะ หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโล ช่าง ICONIC รามอินทราทำอะไรกันบ้าง ไปดูกันค่ะ แล้ววันนี้ค่ะเรามาอยู่กับศูนย์บริการ GWM Iconic รามอินทราค่ะ ศูนย์บริการที่ให้ครบจบทั้งเรื่องงานซ่อมและงานสีค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันค่ะว่าเช็คระยะ หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลทำอะไรกันบ้าง แล้ววันนี้ค่ะเรามาอยู่กับผู้จัดการศูนย์บริการค่ะ พี่เบนซ์นั่นเองค่ะ ขออนุญาตให้พี่เบนซ์แนะนำตัวอีกหนึ่งครั้งค่ะ
สวัสดีค่ะ เบนนะคะ เบนจาพับจีน Service Manager Great Wall ICONIC สาขารามอินทราค่ะ และเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะคะ การ maintenance เช็คระยะนะคะของ Good Cat นะคะ หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลแรกว่าช่างของเราทำการตรวจเช็คอะไรยังไงบ้างค่ะ
ถ้าสมมติว่าลูกค้านำรถเข้ามาใช้บริการค่ะ ขั้นตอนแรกที่พี่เบนซ์ดำเนินการทำอย่างไรบ้างคะ
ค่ะในส่วนของศูนย์บริการนะคะ Great Wall ICONIC สาขารามอินทราเมื่อคุณลูกค้านำรถเข้ามานะคะ จะมีเจ้าหน้าที่ Service Advisor ที่ปรึกษาด้านบริการ จะดูแลนะคะ ตั้งแต่ขั้นตอนการตรวจรถ รับรถร่วมกันกับลูกค้านะคะเบนก็จะมีป้าย Welcome Board มีรายชื่อของคุณลูกค้านะคะ เพื่อให้ทราบว่าวันนี้คุณลูกค้านำรถเข้ามา มีรายการทำอะไรบ้าง ระยะเวลาที่เท่าไหร่ที่นัดหมายนะคะ
ค่ะ และในส่วนการเช็คระยะของตัว ORA Good Cat เองอะค่ะ มีขั้นตอนที่เป็นอย่างไรบ้างคะ
ค่ะขั้นตอนของช่างนะคะ ทีมงานช่างจะทำการตรวจสอบระบบเครื่องยนต์นะคะ ระบบส่งกำลังช่วงล่างนะคะ ยางใบปัดน้ำฝนแบตเตอรี่นะคะ รวมถึงแบตเตอรี่แรงดันสูง หรือว่าแบตเตอรี่ไฮโวลต์ลูกใหญ่ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีส่วนล่างต่างๆ เช่น ในส่วนของเอ่อเราจะมีการโยกล้อนะคะ แล้วก็สลับยางทั้งสี่ล้อนะคะ ตรวจเช็คระบบเบรกทั้งสี่ล้อ เบรกเราก็จะทำการขัดทำความสะอาดหล่อลื่นนะคะ แล้วก็ดูในส่วนของความหนาของผ้าเบรกค่ะ
สำหรับลูกค้า Great Wall Motor ท่านใดนะคะ ที่อยากนำรถมาตรวจเช็คระยะค่ะ มีโปรโมชั่นเป็นอย่างไรบ้างคะพี่เบนซ์
ค่ะ ตอนนี้นะคะ Great Wall Motor นะคะ มีแคมเปญฤดูหน้าฝนนะคะ มีส่วนลดแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ทุกๆรุ่นนะคะ ลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ พร้อมกับยางใบปัดน้ำฝนทุกรุ่นเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็ Great Wall ICONIC สาขารามอินทราของเรานะคะ ตอนนี้เบนซ์มีสต็อกในส่วนของตัวอะไหล่พร้อมที่จะยินดีดูแลลูกค้าทุกๆท่านค่ะ แล้วก็ในส่วนของ Great Wall ICONIC รามอินทรานะคะ คุณลูกค้ามีเพียงเงื่อนไขเดียว นัดหมายมาล่วงหน้าของเราจะมีในส่วนของ Fast Service นะคะ หนึ่งชั่วโมงรวมการทำความสะอาดล้างรถแล้วเสร็จค่ะ
โหโปรโมชั่นดีมาก ๆ เลยค่ะพี่เบนซ์และสำหรับคลิปหน้าเราจะนำสาระและโปรโมชั่นดีๆอะไรมาฝากกันอีก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทางเพจ GWM Iconic รามอินทราด้วยนะคะ แล้ววันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ